สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับสำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวประสบการณ์ตรงของผู้ชายคนหนึ่งครับเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวที่เขานั้นเคยเจอดีตอนเรียนอยู่ที่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งในชนบททางภาคอีสานครับ เขานั้นได้ไปพบเจอกับอะไรมาเรื่องราวจะเป็นยังไงจะหลอนแค่ไหนเราจะมาเล่าให้ฟังใน EP นี้ครับ เรื่องราวเรื่องนี้นั้นเป็นประสบการณ์ตรงของผู้ชายคนหนึ่งครับได้มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ การที่เขานั้นไปพบเจอสิ่งปริศนาสิ่งที่มองไม่เห็นหรือที่เราทั่วไปนั้นจะเรียกกันว่าผีนั่นเองครับในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งที่เขานั้นได้ไปเคยเรียนมาโดยขอให้นามสมมุติของผู้ชายคนนี้ว่าคุณวิทย์ละกันครับ โดยคุณวิทย์นั้นเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้นั้นจะย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนครับน่าจะประมาณ10กว่าปีเห็นจะได้ตอนนั้นพ่อกับแม่ของคุณวิทย์นั้นได้แยกทางกันครับแล้วก็ไม่มีคนเลี้ยงดูคุณวิทย์ เขานั้นเลยถูกแม่นั้นส่งไปเรียนที่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งแถวชนบททางภาคอีสานครับ คุณวิทย์นั้นเล่าว่า พอเข้าไปถึงโรงเรียนแห่งนี้สิ่งแรกที่น่าสนใจและจะเจอก่อนใครก็คือจะเป็นศาลหลังใหญ่ที่ใหญ่มากครับเท่าที่คุณวิทย์เคยเห็นมา และจะตั้งอยู่ทางหน้าประตูทางเข้าของโรงเรียนเลยครับ เลยศาลไปหน่อยนั้น 5-6 เมตรก็จะเจอต้นมะขามเทศต้นใหญ่แผ่กิ่งก้านใบใหญ่โตเหมือนไม่เคยโดนตัดมาก่อนเลยครับ เหมือนคนในโรงเรียนนี้จะเคารพบางอย่างที่สิงสถิตอยู่ในต้นมะขามเทศต้นนั้นด้วยแค่ผ่านทางหน้าโรงเรียนคุณวิทย์ก็เล่าว่าก็รู้สึกแปลกๆไปแล้ว พอไปเห็นเด็กนักเรียนเดินไปเดินมาเข้าออกต่างพากันยกมือไหว้ศาลและต้นมะขามเทศต้นนั้นคุณวิทย์ก็รู้สึกขนลุกไปเลยทีเดียวครับ ด้วยความที่คุณวิทย์นั้นเป็นเด็กใหม่ก็ต่างมีรุ่นพี่ที่เข้ามาทักทายแล้วก็มาพูดคุยทำความรู้จักกับคุณวิทย์ แล้วก็บอกว่าทำอะไรก็ทำแต่อย่าลงไปเล่นน้ำและอยู่ที่สวนจนค่ำนะ คุณวิทย์ได้ฟังแบบนั้นก็ต้องสงสัยเป็นธรรมดาเลยถามเพื่อนไปว่าทำไมเหรอครับ รุ่นพี่แกนั้นก็เล่าให้ฟังว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับจมน้ำตายเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองเป็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่ามาลีไปเล่นน้ำกับเพื่อนในสระน้ำแล้วก็จมน้ำตาย มาลีนั้นอาฆาตแค้นเพื่อนมากที่ไม่ยอมลงไปช่วยเธอและปล่อยให้เธอนั้นจมน้ำตาย วิญญาณของเธอนั้นจึงแค้นและอาฆาตมาก มาลีนั้นมาเข้าฝันเพื่อนๆทุกคนในโรงเรียนที่ไม่ยอมลงไปช่วยเธอในวันนั้นว่าจะเอาทุกคนนั้นไปอยู่ด้วยจนเพื่อนๆของมาลีนั้น กลัวจนต้องย้ายออกจากโรงเรียนแห่งนี้ไปเลยครับ และรุ่นพี่นั้นก็บอกว่าที่ดินของโรงเรียนแห่งนี้นั้นเคยเป็นป่าช้ามาก่อนและเคยเป็นสนามรบเก่าในสมัยโบราณ น้องๆไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมถึงมีศาลเล็กๆหลายศาลและทำไมเราต้องสวดมนต์ก่อนนอนทุกๆคืนด้วยความที่คุณวิทย์นั้นก็อยากรู้อยากเห็นครับก็เลยลองนับศาลที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ปรากฏว่าคุณวิทย์เล่าให้ฟังว่าเขานั้นตกใจกับโรงเรียนแห่งนี้มากครับ โรงเรียนประจำแห่งนี้มีศาลทั้งหมด4ศาลครับและต้นไม้ใหญ่อีกหลายต้น โดยประสบการณ์หลอนที่คุณวิทย์นั้นได้ไปเจอดีมาเขาเล่าให้ฟังว่าโรงเรียนประจำแห่งนี้มีจำนวน เด็กมีจำนวนมากครับจึงมีโรงตากผ้าขนาดใหญ่อยู่ติดๆกับสวนที่มาลีจมน้ำตายครับวันนั้นวิทย์ซักผ้าเสร็จตอนเย็นช่วงโพลเพลตะวันกำลังจะตกดินพอดีครับเป็นช่วงเวลาที่ดีครับเพราะวิทย์เล่าว่าไม่มีนักเรียนคนไหนมาแย่งที่ตากผ้าเวลานั้นวิทย์ก็ตากผ้าไปอยู่สักพักครับก็อยู่ดีๆก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุครับ แล้วก็ได้ยินเสียงเป่านกหวีดดังขึ้นมาจากทิศทางไหนก็ไม่ทราบได้ปรีดปรีดสองครั้ง คุณวิทย์นั้นมองไปทางซ้ายมองไปทางขวาก็ไม่พบกับใครเลยครับทุกอย่างมีแต่ความว่างเปล่า แล้วเขาก็คิดไปว่าปกติโรงเรียนนี้ก็ไม่ได้ใช้นกหวีดในการเป่าเรียกนักเรียนอยู่แล้ว เขานั้นก็เลยมองไปที่สวน แล้วก็หันกลับมาตากผ้าต่อเพราะว่าไม่พบกับอะไรเลยครับ ปรากฏว่าอยู่ดีๆนั้นก็มีเสียงนกหวีดดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และมีเสียงตึงตึงตึง ดังมาจากทิศทางไหนก็ไม่รู้เสียงนั้นเหมือนคนกระทืบเท้าดังมากครับคล้ายกับรองเท้าคอมแบทหลายๆคู่มาเหมือนเป็นกองทัพเลยครับ คุณวิทย์ได้ยินแบบนั้น แต่ก็ไม่เห็นภาพอะไรเลยในบริเวณรอบข้างแต่เสียงนั้นชัดเจนมากเหมือนอยู่บริเวณใกล้ๆคุณวิทย์เล่าว่าพยายามสายตาพยายามมองหาในบริเวณนั้นว่าใครเล่นอะไรแต่ก็ต้องพบกับความว่างเปล่าครับ เขานั้นจึงคิดในใจเหมือนที่รุ่นพี่เคยเล่านี่ เขาคงโดนดีเข้าแล้วเลยทิ้งตะกร้าผ้าแล้วก็รีบวิ่งเข้าหอแบบไม่คิดชีวิตอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาคุณวิทย์ก็เล่าว่าไม่คิดจะตากผ้าซักผ้าในตอนเย็นอีกเลยครับ ต่อมาในส่วนหอพัก คุณวิทย์เล่าว่าหอพักแห่งนี้มีลักษณะเป็นแนวยาว มีเตียงนอนเรียงกันต่อกันเป็นเรียงแนวยาวครับ แล้วช่วงนั้นได้ยินเขาพูดกันว่า มีผีกุมารทองนั้นมากวนตอนเวลากลางคืนครับ วิทย์กับเพื่อนนั้นก็ไม่เชื่อ จนได้เจอดีเข้ากับตัวเอง โดยวิทย์เล่าว่า ในคืนหนึ่งนั้น อยู่ดีๆ วิทย์กับเพื่อนนั้นก็นอนกันไม่หลับครับ เลยนอนคุยเล่นกันเบาๆ จนเวลาดึกดื่น คุยกันไปสักพัก วิทย์และเพื่อนนั้นก็ได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เป็นเสียงกดสวิตช์ไฟ วิทย์และเพื่อนก็มองหน้ากันครับ แล้วก็ถามกันว่า ใครไปเล่นสวิตช์ไฟวะ เขานั้นก็เลยมองไปรอบๆ ทุกคนนั้นก็หลับกันหมดอยู่ที่นอนของตัวเองครับ ไม่เห็นมีใครเดินไปเปิดไฟเลย ด้วยความที่หอนั้นเป็นแนวยาว และวิทย์นั้นก็นอนตรงปลายแถวด้านในครับ เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เปิดปิดสวิตช์ไฟนั้นก็ดังลั่นไปทั่วหอครับ แต่แปลกมากที่ไม่มีใครนั้นตื่นขึ้นมาเลย แต่ที่แปลกไปกว่านั้น โดยไฟนั้นก็ไม่ได้กระพริบเปิดปิดตามสวิตช์ที่กดเล่น เพราะมีบางหลอดที่เปิดไว้ก็ไม่เห็นว่ามันจะดับ แต่เสียงเปิดปิดนั้นก็ยังดังขึ้นมาเรื่อยๆ พร้อมกับมีเสียงคนที่เดินเข้ามา ค่อยๆใกล้เข้ามาที่วิทย์และเพื่อนอยู่ จนเสียงนั้นใกล้เข้ามา และภาพที่วิทย์กับเพื่อนเห็นนั่นก็คือ เป็นเด็กตัวสีขาวโพลนครับ ใส่โจงกระเบนสีทองไม่ใส่เสื้อ ตัดผมเกรียนมีจุก แล้วมาพูดกับวิทย์และเพื่อนว่า นอนได้แล้วนะ ครูใหญ่ไม่ให้คุยเล่นกันแล้ว <laughs> วิทย์ได้เห็นแบบนั้น อยู่ดีๆก็หลับไปโดยอัตโนมัติครับ แล้วเขานั้นก็มารู้สึกตัวอีกทีตอนเช้า ก็ไปคุยกับเพื่อนเมื่อคืนที่เจอ สรุปเพื่อนก็เล่าเหมือนกันว่าเจอมาเหมือนกันครับ จนคุณวิทย์นั้นหลอนที่จะนอนดึก เลยเป็นคนที่นอนเร็วไม่กล้าที่จะนอนดึก และไม่กล้าลบหลู่กับผีกุมารทองนั้นอีกเลย และวิทย์และเพื่อนก็ไม่เคยเจอผีกุมารทองมาหลอกแบบนี้อีกเลยครับ วิทย์ยังเล่าว่า ในทุกๆวันพระของโรงเรียนแห่งนี้จะนิมนต์พระมาสวดมนต์ บางทีพระท่านนั้นก็บอกว่าเห็นมีเด็กใหม่เข้ามานั่งสวดมนต์ด้วยเหรือ ทั้งๆที่เด็กใหม่นั้นไม่มีเข้ามาสมัครเรียนเลย แล้วใครกันล่ะที่เป็นเด็กใหม่ที่พระนั้นพูดถึง คุณวิทย์นั้นก็ยังไม่ทราบมาจนถึงปัจจุบันครับ แล้วเรื่องราวของวิทย์ก็มีประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ฝากทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับ สำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ